เรามาเล่นลูกข่างกันครับ
มีอะไรไหม
เคยเล่นลูกข่างกันไหมครับ หมุนได้กันหรือเปล่า เพโซมี สอง อันนะครับ สีเทากับสีเหลือง มีลูกข่างแล้วก็ต้องมีเชือกด้วยครับ เชือกยาวเชียวเอาไว้หมุนรอบเหล็กแล้วก็รอบลูกข่าง ขั้นตอนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆหมุนแบบเรียงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นไป ฝึกความใจเย็นของเพโซได้เหมือนกันนะครับเนี่ย วนไปจนสุดฐานข้างบนเลยครับ ถ้าเราเรียงแบบไม่พันกันมันก็จะดึงได้ง่ายครับ ก่อนเพโซจะพันได้เรียบแบบนี้เพโซก็ฝึกอยู่นานมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มโยนกันเลย มันจะต้องมี trick นิดหนึ่งครับ คือพอเราโยนลูกข่างลงไป มันจะต้องมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เราต้องดึงเชือกขึ้น ถ้าเรากะจังหวะดีมันก็จะหมุนเองครับ แรกๆไปโซ่ทำหลายรอบเลยครับ ลูกข่างก็ยังหมุนไม่ได้ แต่พอท่าได้จังหวะได้ แล้วไปโซ่ก็ฝึกไปหลาย ๆ รอบเรื่อยๆ ลูกข่างของไปโซ่ก็เริ่มหมุนแล้วครับ รอบนี้แหละครับพี่จะหมุนโชว์ให้เพื่อนๆดู จับลูกข่างกะจังหวะให้ดีๆ ทิ้งลงไปแล้วมันก็จะหมุนแบบนี้ หมุนคล้ายๆเบเบ็ดเลยนะครับเนี่ย แรกๆเหมือนมันจะไม่หมุนแต่พอมันตั้งขึ้นได้มันก็หมุนครับ เคยเห็นเขาใช้เชือกพันแล้วก็ดึงลูกข่างขึ้นแต่ก็ไม่ได้ครับ มาดูอีกรอบที่หมุนกัน นี่อันนี้หมุนจริงจังมาก ภูมิใจเหลือเกิน ที่เขาพูดว่าหมุนเป็นลูกข่างคือหมุนแบบนี้นี่เอง หมุนเร็วหมุนดีหมุนนาน ใครเคยเล่นลูกข่างแบบนี้บ้างครับ นี่ครับหมุนแบบนี้ได้ด้วย แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ยครับ ที่ไปโซ่ถามว่าใครเคยเล่นลูกข่างบ้าง มาคอมเมนต์เล่ากันบ้างนะครับว่าเล่นยากไหม หมุนนานหรือเปล่ามาบอกด้วยนะ